สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นอนุบาล 3 เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ อาหารหลัก 5 หมู่จะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ อาหารหลัก 5 หมู่คืออะไร อาหารหลัก 5 หมู่ คือกลุ่มสารอาหารที่สำคัญที่เด็กๆ ควรได้รับในแต่ละวันนั่นเองค่ะ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่ เนื้อ นม ไข่ และถั่ว หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง เผือก และมันสำปะหลังค่ะ หมู่ที่ 3 แร่ธาตุ ได้แก่ ผัก หมู่ที่ 4 วิตามิน ได้แก่ ผลไม้ หมู่ที่ 5 ไขมัน ได้แก่ น้ำมัน เนย ชีส เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่า จงขีดเส้นใต้คำตอบที่ตรงกับภาพ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะคะ มีผักมากมายเลย เดี๋ยวมาดูตัวเลือกค่ะกอไก่ โปรตีน ขอไข่ แร่ธาตุ คอควาย วิตามิน ข้อไหนถูกคะ ขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ดูจากภาพแล้วมีผลไม้มากมาย มาดูตัวเลือกกันค่ะกอไก่ โปรตีน ขอไข่ ไขมัน คอควาย วิตามิน เด็กๆเลือกข้อไหนกันเอ่ย ข้อที่ถูกต้องคือ คอควายนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ และข้อสุดท้ายของเรานะคะ จากภาพแล้วเด็กๆคิดว่าเป็นตัวเลือกข้อไหนเอ่ยกอไก่ ไขมัน ขอไข่ โปรตีน คอควาย แร่ธาตุ ข้อไหนคะกอไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ของเรานะคะ หากเด็กๆรู้จักรับประทานอาหารหลัก 5 หมู่ของเราให้เพียงพอและเหมาะสมในแต่ละวัน ร่างกายของเด็กๆก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ